แต่นี้น้ำเริ่มลดแล้วพี่น้องก็เลย ต้องน้ำไหลเชี่ยวกว่านี้ครับ อันนี้ถ้าพวกตัวใหญ่เข้า เยอะแยะเลยนะครับ เขาเรียกว่าภูมิปัญญาคนสุรินทร์ท่องเที่ยว ก็ใครว่างๆก็แวะมาเที่ยวได้
เอ อี ซี ชีนาอุชิตับ เอ อี ซี ชีนาอุชิตับ
สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่อง YouTube อุชิตับ Channel ครับ อยู่นาครับพี่น้องอยู่นา วันนี้มาส่องลีครับมาส่องลี แต่ไม่ใช่ลีผมครับเป็นลีนา เอ่อลุงลุง ข้างเคียงกันครับที่ก่อนที่จะถึงนาผมแถวบ้านผมเรียกว่าแยงคิวครับแยงคิว หรือว่าผ้าเขียวครับเวลาฝนตกมาแล้วน้ำหลากไหลมาก็ ทำพวกปลาเล็กไหลเข้ามา ดักเป็นเป็นวิธีการดักปลาแบบวิธีชาวบ้านเขาเนาะ ก็วิธีนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วพี่น้องทำกันมาแล้วก็ได้ปลากินกันแต่ว่าปีนี้ น้ำมาช้า ปลาจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ว่าจะไปดูพี่น้องจะไปถ่ายให้พี่พี่น้องดูว่า วิธีการใส่เขาเป็นยังไงไปดูกันพี่น้อง เพื่อมีปลา <laughs> นี่ครับพี่น้องแยงคิวครับ บ้านผมเรียกว่าแยงคิวครับพี่น้องครับนี่ แยงคิวก็ ปลาก็จะเข้ามาตอนที่เอ่อ น้ำไหลเชี่ยวพอน้ำไหลเชี่ยวพวกปลาเล็ก ลงมาแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะขึ้น ขึ้นไปได้นี่พี่น้อง นี่ครับวิธีการใส่ แยงคิวครับแยงคิวนี่ครับ โอ้ แต่นี้น้ำเริ่มลดแล้วพี่น้องก็เลย ต้องน้ำไหลเชี่ยวกว่านี้ครับ อันนี้ถ้าพวกตัวใหญ่เข้า นี่ครับโอ้นี่ปลาซิวครับปลาซิวนาครับ วิ่งแถวเลย นี่พี่น้อง นี่ครับ ต้องน้ำไหลเชี่ยวโอ้ ดูแมงอะไรบินเยอะแยะเลยนี่ครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้ครับนี่ตัวเล็กๆครับ บ้านผมเรียกอะไรนะไอ เออ ไอที่ตอมวัวครับนี่ครับ <laughs> นี่ครับพี่น้อง นี่ แยงคิว นี่ครับเจ้าของน่าจะเก็บไปแล้วครับปลา เพราะว่าถ้าปลามีนี่ มันก็จะเตรตรอดเตรตรอดแล้วครับ มีอาจจะส่วนน้อยครับพี่น้องนี่ครับ นี่ต้องน้ำไหลเชี่ยวพี่น้องไหลเชี่ยวมา นี่ก็จะเป็น คันนาเนาะ คันนาใหญ่คันนาใหญ่อันนี้ก็คันนาใหญ่ แล้วน้ำมาน้ำหลากมามันก็ไหล มารวมตรงนี้ก็จะเป็นทางปล่อยปล่อยน้ำตรงนี้ที่เดียว ปลาก็มันก็จะพวกปลาเล็กปลาหมอปลาช่อนปลาอะไรมันก็จะลงเนี่ยครับ ลงแล้วมันมันมันก็ไม่สามารถที่จะขึ้นต้านน้ำไม่ได้เพราะว่าน้ำมันจะไหลแรง อ่าชาวบ้านก็มาเก็บปลา เอาไปทำ ปลาลงปลาหรือเอาไปหมกเอาไปอะไรตามวิถีชาวบ้านนี่ครับพี่น้อง นี่เมื่อกี้เห็นปลาซิวปลาซิวนานะครับนู่นนะเยอะแยะเลย ดูกล้องถ่ายเห็นหรือเปล่าครับนู่นนะปลาซิวนา นี่ครับว่ายอยู่ข้างล่าง ก็ต้องรอท่านถ้าพายุเข้าน้ำหลากมานี่ ปลาซิวนาพวกนี้เยอะครับเข้านี่ครับปลาซิวนา ครับแบกว่าย อ่าโอเคพี่น้องวันนี้ก็มาถ่าย ปลาซิวนาให้เอ่อแยงคิวให้พ่อแม่พี่น้องดูโอ้ยดูแมลงนี่ครับเยอะเลยนี่ นี่ครับบรรยากาศท้องไร่ท้องนา ตำบลประทัดบุอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ นั่นก็จะเป็นเขาสวายนี่ครับโอ้วรรณอุทยานพนมสวาย ของจังหวัดสุรินทร์ครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ก็ใครว่างๆก็แวะมาเที่ยวได้ครับมากราบไหว้หลวงปู่ดุลครับหลวงปู่ดุลนี่ครับ โอเคครับผม ไปขออนุญาตลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดติดตามกด subscribe กันช่องด้วยนะครับนี่ครับอยู่ไร่อยู่นาครับสูดอากาศเต็มที่เลยพี่น้องออกซิเจนเต็มปอดครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ